ฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงเอาซะเลยนะคะ ฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ให้ธนาคารเห็นค่ะว่าเราก็เป็นอาชีพที่มั่นคงเหมือนกัน เอกสารต่างๆเรื่องนี้สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นเอกสารในการที่เราจดทะเบียนการค้า เพื่อพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยวันนี้เราเป็นฟรีแลนซ์อย่างจริงจังนะ ซึ่งถ้าตามหลักของการวางแผนการเงินนะคะ สัดส่วนในการที่เราชำระหนี้ควรจะอยู่ที่ 15-40% ของรายได้ทั้งหมดไม่ควรจะเกินนี้เด็ดขาดเลยนะคะ
Fastwork Podcast.
Freelance Finance Freedom รายการการเงินและการลงทุนสำหรับฟรีแลนซ์เพื่อที่เราจะได้มีอิสรภาพทางการเงินด้วยกันค่ะ เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเขาจะกู้เงินกันยังไงนะคะสองสิ่งค่ะที่ทางธนาคารหรือสถาบันการเงินนะคะจะให้ความสำคัญกับคนที่จะมากู้เงินค่ะนั่นก็คือ 1. ความสามารถในการหารายได้และ 2 ค่ะความสม่ำเสมอของรายได้ที่เข้ามาค่ะฉะนั้นถ้าฟรีแลนซ์อย่างเราๆนะคะต้องการที่จะกู้เงินและเราก็สามารถพิสูจน์ให้ธนาคารเห็นได้จริงๆว่าเรามีความสามารถในเรื่องของการหารายได้และมีความสม่ำเสมอของรายได้นะคะเพียงเท่านี้ฟรีแลนซ์อย่างเราก็สามารถกู้เงินได้แล้วค่ะเวลาที่เราเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะสิ่งที่เราอยากจะได้เนาะก็คือเราอยากจะได้เป็นทรัพย์สินอย่างเช่นประเภทบ้านนะคะฉะนั้นอย่างที่เราได้พูดคุยกันเนาะเราก็อยากจะดูในเรื่องของความสม่ำเสมอในการที่จะหารายได้ของเราเข้ามานะคะฉะนั้นอย่างแรกนะคะอยากให้เราเนี่ยได้เปิดบัญชีแยกต่างหากไปเลยสำหรับการที่เราจะรับเงินในส่วนของงานฟรีแลนซ์ตรงนี้นะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยเดินบัญชีสม่ำเสมอก็คือให้เราค่ะเอาเงินเข้าสม่ำเสมอหรือเวลาถ้ามีใครจะจ้างงานเราก็ให้เข้าบัญชีนี้นะแบบนี้ค่ะสม่ำเสมออย่างน้อยนะคะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ปีซึ่งเวลาที่ธนาคารเขาจะดูค่ะเขาจะดูว่ารายได้เข้ามาแล้วเราเอาออกไปใช้เยอะมากน้อยแค่ไหนเงินเข้ามาเดือนนี้วันที่เท่านี้แล้วเข้ามาอีกทีเมื่อไหร่เข้ามาสม่ำเสมอหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยเก็บบันทึกรายรับรายจ่ายหรือเดินบัญชีในบัญชีเดียวแบบนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ธนาคารรู้สึกเชื่อว่าเรามีรายได้สม่ำเสมอแล้วก็มีความสามารถในการกู้หนี้ค่ะข้อที่2ค่ะคือดูความมั่นคงของฟรีแลนซ์ค่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงเอาซะเลยนะคะฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ให้ธนาคารเห็นค่ะว่าเราก็เป็นอาชีพที่มั่นคงเหมือนกันฉะนั้นเอกสารต่างๆเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอกสารในการที่เราจดทะเบียนการค้าเพื่อพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยวันนี้เราเป็นฟรีแลนซ์อย่างจริงจังนะหรือแม้กระทั่งใบสัญญาต่างๆที่ทางเอเจนซี่หรือลูกค้าของเราได้จ้างงานมาแล้วระบุมาเลยว่าจ้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่มีรายได้เข้ามาเมื่อไหร่แบบนี้ค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความมั่นคงทางการเงินแล้วก็มีเงินที่เข้ามาสม่ำเสมอหรือใครนะคะที่เป็นฟรีแลนซ์นะแล้วก็ไม่ได้ไปจดทะเบียนการค้าแต่เราก็ทำงานทั้งในส่วนของออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะเราอาจจะถ่ายรูปกิจการของเรานะคะหรือว่าแคปหน้าจอ ห้างร้านกิจการของเรานะคะ ในหน้าเว็บไซต์ในหน้า YouTube ต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะเป็นเอกสารในการยื่นกู้ก็ได้นะคะ เพราะเขาก็จะดูความมั่นคงของเราว่าเราเป็นฟรีแลนซ์มั่นคงขนาดไหน แล้วก็ทำงานมานานขนาดไหนค่ะ ซึ่งคำแนะนำนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราควรจะทำงานในฟรีแลนซ์เนี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 2 ปี แล้วก็เก็บหลักฐานในการเริ่มต้นในการทำงานของเรา เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ธนาคารรู้สึกว่าเรามีความมั่นคงมากขึ้นค่ะและข้อที่3นะคะ เวลาที่ธนาคารเขาดูค่ะ เขาจะดูความสามารถในการที่เราชำระภาษีด้วยนะคะ แล้วก็ดูว่าวันนี้เรามีรายได้ที่ต้องเสียภาษีจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็คือเขาจะดูจากใบ 50 ทวินั่นเองค่ะ ฉะนั้นเวลาที่เราได้รับการจ้างงานนะคะ ก็อย่าลืมขอจากนายจ้างหรือเอเจนซี่ที่มาจ้างเรานะคะ ว่าต้องขอใบ 50 ทวิ หรือใบที่เราหักภาษีหน้าที่จ่ายเอาไว้ หรือเป็นพวกเอกสารในการที่เรายื่นเสียภาษีต่างๆในแต่ละปี เก็บรวบรวมเอกสารพวกนี้ไว้แล้วก็เอาไปยื่นให้กับธนาคารเวลาที่เราต้องการกู้ด้วยค่ะและข้อที่4นะคะ บางธนาคารค่ะ เขาก็จะดูในเรื่องของสินทรัพย์หรือทรัพย์สินที่เรามาค้ำประกันกับที่ทางธนาคารนะคะ ก็คืออย่างเช่นสมมติเราเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เก็บเงินเนี่ยในเงินฝาก หรือเราก็ซื้อสลากออมสินเป็นประจำ หรือเราจะซื้อกองทุน พวกนี้ค่ะ ก็จะดูเป็นสินทรัพย์พวกนี้ด้วยว่าเราได้มีการเก็บเงินในก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร หรือจะมีสินทรัพย์อะไรบ้างที่ต้องการจะค้ำประกันกับทางฝั่งของธนาคารหรือเปล่านะคะ ซึ่งทางธนาคารนะคะ ก็จะดูในส่วนของสินทรัพย์เหล่านี้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะมั่นใจได้ว่าเรามีหลักประกันและก็มีความสามารถในการกู้นั่นเองค่ะและข้อที่5นะคะ เขาจะดูกันที่เครดิตบูโรด้วยค่ะ เพราะบางทีฟรีแลนซ์ของเรานะคะ บางทีคิดจะกู้บ้าน แต่บางทีเราก็มีหนี้ก่อนหน้านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหนี้บัตรเครดิต หรือว่าหนี้รถใช่ไหมคะ เวลาที่ธนาคารเขาดูค่ะ เขาก็จะดูประวัติในการชำระหนี้ของเราย้อนหลังไปค่ะ ว่าเราเนี่ยมีวินัยในการชำระหนี้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น เราจ่ายค่าบัตรตรงเวลาไหม เราเคยจ่ายช้าหรือเปล่า หรือว่าเราเคยเบิกถอนเงินสดอะไรยังไงไหมนะคะ เขาก็จะดูว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีเครดิตหรือเปล่าถ้าสมมติว่าวันนี้เราเป็นคนที่มีวินัยจ่ายตรงเวลาจ่ายสม่ำเสมอ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ธนาคารมีความรู้สึกมั่นใจว่าถ้าปล่อยกู้ให้เราแล้ว เราก็มีความสามารถในการชำระคืนค่ะข้อที่ 6 ถือว่าเป็น optional นะคะสำหรับใครที่บางทีต้องการที่จะกู้ร่วม เขาก็จะดูเครดิตของคนที่มากู้ข้างๆเราด้วยค่ะ ซึ่งบุคคลที่มากู้ร่วมกับเราก็คืออาจจะเป็นพ่อแม่ของเรานะคะ คนรักของเราเป็นต้นนะคะทำอาชีพอะไรมีความมั่นคงหรือเปล่านะคะ มีความสามารถในการที่จะชำระหนี้ด้วยกันไหมนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับใครที่ต้องการจะกู้ร่วมเราก็ต้องลองดูด้วยค่ะว่าคนที่จะกู้ร่วมของเราเนี่ยมีเครดิตที่ดีหรือเปล่าค่ะฉะนั้นเราจะมาสรุป 6 ข้อค่ะ ที่ทางธนาคารจะดูเวลาที่ฟรีแลนซ์ไปกู้เงินค่ะ นั่นก็คือ 1. ดูในเรื่องของความสม่ำเสมอของรายได้ 2. ดูความมั่นคงทางการเงินหรืองานที่เราทำ 3. ดูจากประวัติในการเสียภาษี 4. ดูจากสินทรัพย์ที่เราค้ำประกัน 5. ดูจากเครดิตบูโร และ 6. ดูจากความมั่นคงของคนข้างๆที่จะไปกู้ร่วมนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะ ถ้าเราจะเป็นฟรีแลนซ์แล้วต้องการไปกู้ อย่าลืมที่จะต้องหาเงินให้มากกว่าเป็นพนักงานเงินเดือนทั่วไป แล้วก็เราต้องรู้ limit ของตัวเอง รู้ความสามารถในการชำระหนี้ของตัวเราเองนะคะ ซึ่งถ้าตามหลักของการวางแผนการเงินนะคะ สัดส่วนในการที่เราชำระหนี้ควรจะอยู่ที่ 15-40% ของรายได้ทั้งหมดไม่ควรจะเกินนี้เด็ดขาดเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับฟรีแลนซ์ของเรานะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะได้ที่ Freelance Finance Freedom รายการการเงินสำหรับฟรีแลนซ์เพื่อให้เราได้มีอิสรภาพทางการเงินไปด้วยกัน และก็อย่าลืมติดตามที่ Fastwork ในทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ